มึงมึงมึงทายเหี้ยอะไรมันก็ไม่ถูกมึงก็ไปเล่นกับมันอยู่ได้ไอ้เกมบ้าเนี่ย เหี้ยเกม
เฮ้ยถ้าถ้าศูนย์แล้วมันจะมีเสียงได้ไงอ่ะ
ผมจะมาเล่นเกมก็คือเกมกุ้งกิ้ง
หืม
พี่โจรู้จักไหมกุ้งกิ้ง
อะไร
ไม่รู้จัก
น้าจูนกำลังขีดบทเราจะโดนด่าไหมเนี่ย ให้ทายว่ามีกระดิ่งทั้งหมดกี่ลูก อ่ะเตรียมทายกันนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งทั้งหมดกี่ลูก
ลูกเดียว
ผิดพี่อาร์ตมีกี่ลูก
สาม
ผิดครับ
กิ้งกิ้งกิ้ง
เท่าไหร่นะครับน้าแมน
กิ้ง
ผิดครับเจ็ดลูกครับ
ทำไมถึงเจ็ดลูกครับ
เออ
อ่ะเอาใหม่นะพี่เอาใหม่นะ
ครับ
กุ้งกิ้ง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 มีกี่ลูก
อ๋อเข้าใจละ
แล้วหรือว่าพี่อาร์ตจะเคยเล่น เฮ้ย
อ่าอันอันนี้อันเดิมป่ะเขย่าเท่าเดิมป่ะ
ไม่ไม่
ถ้าเขย่าเท่าเดิมถ้าเป็นเจ็ด
ไม่ไม่ได้เขย่าเท่าเดิม
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เจอไม่เท่า
เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วแม่งก็ไปเล่นกันอยู่ได้
มีกี่ลูกครับอ่ะพี่จูนกัน
มีกี่ลูกก็เรื่องของมึงไงไม่เกี่ยวกูอีก
มีกี่ลูกมีกี่ลูกทายเลย
ถ้าไม่เจ็ดก็แปด
อ่า
ถ้าไม่เจ็ดก็
มีเจ็ดกับแปดเนี่ยนะ
เจ็ดกับแปดอ่ะพี่จูน
ห้า
สามลูกครับ
มึงบอกอะไรมันก็ไปทางอื่นหมดแหละไม่มีทางทายถูกหรอก
ไม่จริงๆเอาจริงๆอ่ะ
เอาหลักการส้นตีนอะไรมา
อ่ะอ่ะฟังฟังดีนะฟังดีนะพี่จูน
เออ ครับ
อันนี้อันใหม่แล้วใช่ไหม
อันใหม่แล้ว
อ่า
กุ้งกิ้ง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 กี่ลูกครับแล้วกี่ลูกนะน้องแมนสี่ลูก
หก
หกลูก
เจ็ด
สองลูกครับ
เห็นไหม มึงทายเหี้ยอะไรมันก็ไม่ถูกมึงก็ไปเล่นกับมันอยู่ได้ไอ้เกมบ้าเนี่ย โอ้เสียดายเวลาชีวิตมันก็ดูหนังบางเรื่องอะอยากจะออกจากโรง
สุดท้ายครับคนสุดท้าย
อ่าอ่าสุดท้ายละ ยังอุตส่าห์จะเล่นอีกไอ้เหี้ยเนี่ย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
สอง
ลูกเดียว
ว่าสอง
ศูนย์ครับ
นั่นแหละ ไม่ มึงสาลูกเดียวมึงยังศูนย์
เว้ย เหี้ยเกม
เฮ้ยถ้าถ้าศูนย์แล้วมันจะมีเสียงได้ไงอ่ะ
เกม
เออ
ไม่มีหรอกมันไม่มีหลักการเหี้ยอะไรหรอก
ต้องเฉลยนะเว้ย
อ่ะใครอยากรู้เฉลยครับกดติดตามไว้เดี๋ยวผมมาเฉลยนะ